กระยางนกกระยางนกกระยางนกกระยาง
นกกระยาง
ยืนแท้ทางอยู่บนหลังคาม
องเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็น
กุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า
เฮ้ยป้าเกินว่ะ
ไม่ได้ ต้องป้าตามดิหยุดเมื่อไหร่ไม่หยุดป้า
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนถ้ายืนถ้าลองก่อนยังลองอยู่แล้วก็ถ้า
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เช็ดปากเช็ดปากเก็บด้วยเก็บเศษปลาเศษอะไรข้างๆปากไว้ก่อนแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า ไม่มีแล้ว เลือกไปแล้ว อ่ะครับถ้าใครเต้นไม่ดีไม่ให้เข้านะครับกรรมการข้างอยู่ทุกคนเลย อ่ะพร้อมนกกระยางพร้อม อีหยังนกกระยางตัวนี้น่าลุ้นเว้ย อ่ะ3 4นกกระยาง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 
แค่ทางอยู่บนหลังคามองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้ากุ้งยิ้มยิ้มยับยับกุ้งยิ้มยิ้มยับยับแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้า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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ให้ใครเข้า ไม่ให้ใครเข้า
ไม่มี
ให้ตึงเข้าให้ตึงเข้า ให้ตึงเข้า
เขาบอกว่า ทั้งกลุ่มเต้นดีหมดยกเว้นไอ้อันอยู่คนเดียว ไม่ได้เกิดไปห้าคนเดียว
ใช่
เหลือห้าคนเดียว
คนเดียว
ไอ้ฮาร์ดเต้นไม่ได้เรื่องคนเดียวคนอื่นเข้าหมดเลย
ไม่พี่ขออนุญาตนะพี่ยืนอยู่ข้างหลัง ที่เหลือสี่ที่เหลือ3คนด้านนี้กลับได้เหลือ3คนฝั่งนี้ค่ะ ทุกคนตบมือเห็นไหม ชอบ ชอบตามที่พี่คิดเป๊ะ ไม่ใช่รอบสุดท้ายเนี่ยนะถ้าพี่ป้าต้องป้าไปเรื่อยๆเหมือนเก้าอี้ดนตรีจนกว่าพี่จะหยุด
ไม่มีครับท่าเดิม ผมคิดไม่ทัน
อ่ะถ่ายรูป
เอางี้รอบสุดท้ายเนี่ยนะ
ห่างกันหน่อยห่างกันหน่อย
รอบสุดท้ายเนี่ยนะพี่พุทธใครไม่เต้นเอาอยู่คนเดียว
ฮะ
ใครไม่เต้นอยู่คนเดียว เอาป้าอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ไม่เอาไม่เอา
กล้องชัยประการพร้อมนะคะกล้องชัยประการ
นะครับ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปยุคลูกท่านอยู่ในยูทูบ
เย็นนี้เขาอยู่ในยูทูบ
3 4นกกระยางพร้อม
3 4
นกกระยาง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 
ยืนแท้ทางอยู่บนหลังคามองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ป้าป้าป้า
แล้วก็ป้าป้าป้า
กุ้งกุ้งยิ้มยิ้มยับยับกุ้งกุ้งยิ้มยิ้มยับยับแล้วก็ป้าป้าป้าแล้วก็ป้าป้าป้า
ป้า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 
ป้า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 กุ้งกุ้งยิ้มยิ้มยับยับ
ปรบมือกันหน่อย